พรรคก้าวไกลเนี่ยเราเราได้ติดต่อประสานงาน แล้วก็อยากจะไปใช้เวทีนี้ในการพูดคุยกันว่า วาระสำคัญของประเทศเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าจะสามารถทำให้ความต้องการประชาชน บรรลุความสำเร็จได้เนี่ยเราอยากจะให้เขาร่วมในการที่จะแสดงเจตจำนงในการโหวตครั้งนี้ด้วย ไม่ว่าอะไรที่เคยเกิด ไม่ว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหา แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นอาจจะมีส่วนจากพรรคเพื่อไทยหรืออาจจะมีส่วนจากผมเนี่ยเรายินดีไปขอโทษขอขมา เพราะนั้นพรรค ก้าวไกลที่เราจะไปพบเนี่ยกำลังนัดเวลากันอยู่เอาอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ตามเนี่ยก็เป็นเวทีหนึ่งที่เราจะไปแสดงเจตจำนงที่เป็นจริง วันนี้เราคิดเรื่องใหญ่ของประเทศเป็นหลักถ้าเราอยากจะทำงานใหญ่เราก็ต้องคิดให้ใหญ่ด้วยเพราะนั้นต้องมองข้ามความขัดแย้งเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไล่หนูตีงูเห่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งหลายๆอย่างแต่ว่าที่สำคัญเอาวาระประเทศและวาระประชาชนเป็นที่ตั้งถ้าแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยสามารถนับหนึ่งและเดินหน้าได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ผมพูดชัดเจนแล้วครับว่าวันนี้เราพูดคุยกับทุกอย่างเราสลายขั้วเราไม่มีขั้วเราไม่มีลุงนะครับวันนี้ก็คืออะไรก็ได้ที่ร่วมมือกันทางที่ดีที่สุดคือให้มันตอบสนองการสามารถจัดตั้งรัฐบาลเป็นการแก้ปัญหาประเทศได้ผมผมว่าวันนี้เท่าที่คุยทุกพรรคยังไม่มีใครบอกว่าไม่ร่วมนะครับทุกคนบอกว่าอยากฟังรายละเอียดซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นประโยชน์จริงถ้าเราเอาวาระประเทศวาระประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยผมเชื่อว่าทุกพรรคทุกฝ่ายเนี่ยสามารถจะยอมรับได้ผมเรียกร้องทุกฝ่ายนะครับเรียกร้องทั้งสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านสิ่งที่ผมเรียกร้องเนี่ยผมเรียกร้องทั้งรายบุคคลทุกฝ่ายทั้งกลุ่มการเมืองทุกกลุ่มเรากำลังอยากจะให้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มีมาอยู่ ยี่สิบ ปีวันนี้พรรคเพื่อไทยอาสาแล้วก็มีต้นทุนที่ประชาชนต้องตรวจสอบนะครับถ้าทำไม่ได้ในอนาคตข้างหน้าประชาชนจะเป็นคนตรวจสอบและตัดสินใจ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ